ของอาจารย์กุ้งนะคะ ของวันที่สิบหกเมษายนมีหก เด่นสามรองก็หกกับเจ็ด แล้วก็จะมีชุดสามตัวที่เด่น แล้วก็ มีเลข ชุดสองตัวที่น่าเสี่ยงนะคะ ระวังเลขเบิ้ลด้วยก็ไม่รู้ว่าจะมาจริงไหม ก็ ลอง เอาไปเสี่ยงดูแล้วกันนะ งวดนี้ เราคงไม่มีโชค <laughs> โอเคค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ก็จะพยายามอัพลงเรื่อยๆหรือว่าแอด เฟซบุ๊ก ไปนะคะ